สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตู่ภพธรเผยมุมมองตัวเองเวียร์วิกกี้คู่นี้เป็นยังไงเป็นบ่าวสาวป้ายแดงที่คลั่งรักกันสุดๆเลยระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสและวิกกี้พีมนยาคู่รักสามีภรรยาที่เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาและจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากล่าสุดตู่ภพธรพูดถึงงานแต่งของเวียร์วิกกี้หลังถูกเชิญให้ไปร้องเพลงในงานแต่งของพวกเขาหนุ่มตู่ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์มากที่รู้ข่าวว่าเวียจะแต่งงานแต่ก็ถึงวัยของเขาแล้วถามว่าได้คุยกันเรื่องลูกไหมไม่ได้ถามครับแต่เชื่อว่าเขาน่าจะอยากมีมาแล้วแต่คนบางคนเขาอยากมีบางคนยังไม่อยากมีมาแล้วแต่ความพร้อมแล้วแต่ความสุขของแต่ละคนถามว่าคู่นี้น่ารักอย่างไรบ้างหนุ่มตู่บอกว่าผมมีโอกาสได้เจอวิกกี้แค่ผ่านๆครั้งหนึ่งแล้วก็มีวันนั้นที่แต่งงานอาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักเขาเท่าไหร่แต่ดูจาก วี ที อาร์ Presentation แล้วเขาก็ดูเข้ากันดีแล้วก็ดูเป็นคนสบายสบายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ